โอ้ยแม่นเกินนี่สัตว์เอ้ยดูดินะเข้าบ๊อบเลยโอ้ ตีเลย ตีเหอะกัดมาจุงแม่งขึ้นเลย เนี่ยวันนั้นโดนตรงเนี้ยมันมันมันอยู่แถวแถวเนี่ยนะ นั่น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 โดนแล้วโดนปัดเอาไงเนี่ย เอาก็ถ่ายกล้องให้หน่อยถ่ายกล้องให้หน่อยถอดถอดถอดออกจากคอ ฮะ ถ่ายถ่าย นี่ บนสะพาน ไปกี่โลเนี่ยถอยถอยถอย
เบ็ดเบ็ด
อุ้ยอุ้ย อุ้ย บอกแล้วมันตัว ยังไง
อุ้ยอ่ะ
เอาขึ้นไงนะปาถ่ายพี่ดิ
ก็บอกแล้ว
ถ่ายพี่ดิ โดนบนสะพานครับ กระป๋อมเอ
หน้าจอทำไมดับอ่ะ
ฮะ
หน้าจอทำไมดับ
มันมันมันบันทึกอยู่นี่ดูดูปลา เอาขึ้นยังไงคราวนี้
อ๋อเนี่ย โอ้โห
กระปอมเอสีส้ม เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันหมดแรงแล้วจุงขึ้น
ปลาอะไรปลาช่อนเหรอจะดู
ชะโด
อ๋อ
บอกแล้วมันมีตัวมันเคยกัดอยู่
เหมือน
หันมาหาพี่หน่อย
เหมือนปลาช่อนเหรอวะ
ดู โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ยกไม่ขึ้นเลย
พี่ เดินไปทางนู้นก็ไม่ได้อะจะติด
ยก ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อู้จุ้ย
เดี๋ยวข้าหนักว่ะ
เฮ้ยเสียวคัน
เดี๋ยว
นั่นแหละเอาขึ้นได้ดึงได้เลย
อุ้ยไป
อุ้ยพี่ดึงขึ้นมาอีกแล้วจะจับ
ฮะ
จับตัวมัน
เอา
จะบาดมือหนูไหมน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มันคม
ฮะ
มันคม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  นี่นี่จับ พอวันโอ้ โดนบนสะพานกระปอมเอครับ
หมวกช่วยได้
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 กระปอมเอ
หมวกช่วยได้
บอกแล้วมันมีตัวอยู่
คม
เออได้มาโลกว่า เออ เดี๋ยว ทะลุขนาดนี้ ไปเข้าเบ้าเลย เดี๋ยว โอ้ หมวกช่วยได้ อืม นี่ครับ เป็นเจ้ากระปอมเอครับ ใส่เข้าไป
คมอยู่ดิ
โลกว่าครับตัวนี้โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับกระปอมเอครับผม action เล้าๆหางยืนเยือนโอเคครับผม
ไม่เดียวรู้เรื่องอ่ะ
สุดยอดมากครับบนสะพาน โอเคครับ เดี๋ยวกดกดปิด